สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะ 2 ทุ่มสวีเดนแล้วนะคะ ประเทศไทยเฮาก็ตี 2นะคะ ทุกคนข่อย ตื่นขึ้นมาประมาณ6 โมงครึ่งนะคะ6 โมงแลงครึ่งแล้วก็เลยอาบน้ำนะคะ บัดนี้ก็เลยเป็นอยากกินมักส้มนะคะทุกคนข่อย ไข้หวัดแห้งแห้ง แห้งคักอีหลีหิมะกระตกพายุหิมะพร้อมนะคะ นั่นแหละถ้าเมื่อวันจันทร์ อาการบ่ดีอาจจะลาป่วยนะคะทุกคน นั่นแหละก็เลยอยากกินมักส้มให้มันส่วงนะคะ ช่วงนี้น่ะร่างกายสุขภาพบ่ดีบ่ได้ออกกำลังกาย 2-3 มื้อแล้วค่ะเพราะว่า บ่สำบายนี่แหละค่ะ แล้วทีนี้เวลาเราบ่สำบายแล้วเราออกกำลังกายมันจะเป็นเจ็บคิงนะคะทุกคน นั่นแหละ มื้อนี้ก็ จะมาทักทาย <laughs> เว้า นัวหัวม่วน นะคะ กินมักส้ม แอปเปิลเขียวนี่แหละค่ะ ว่าแอปเปิลเขียวน่ะมันก็จะมีรสเปรี้ยวกว่า รสแอปเปิลแดงนะคะ ไข้หวัดงวดนี้น่ะ คืองวดก่อนๆเลยค่ะทุกคนทั้งปวดหัวปวดหลังนำนะคะ มาค่ะ <laughs> มากิน ข่อยเฮ็ดแจ่วผงเด้อค่ะมื้อนี้ใส่รสดีใส่พริกนะคะ บ่เฮ็ด น้ำปลาหวาน มื้อนี้ เถ้าแก่เก่าน่ะก็มาที่ร้านอีกนะคะ เพราะว่า เถ้าแก่ใหม่แกน่ะ ขนของเก่าอยู่ข้างหลังนะ ออกเบิดเลยนะคะทุกคนแต่ก่อนก็เอาออกคือกันแต่ว่ามันเยอะนะคะของมันเยอะแล้วทีนี้เราจะเฮ็ด ให้มันโล่ง ให้มันโล่งไปเลยนะคะ แล้วทีนี้ก็เลยบอกให้เถ้าแก่เก่าน่ะ มาเบิ่งว่า จะเอาของบ่จั่งซี้นะคะคันบ่เอาเพิ่นก็จะขนไปถิ้ม นะคะแล้วเถ้าแก่เก่า ข่อยก็ เลยมาขนของมาเบิ่งนะคะเราก็เลยเอา <laughs> อันนึงให้ข่อยตามจริงเนาะสิให้ข่อยหลายอย่างอยู่นะคะทุกคนแต่ว่า มันหนักข่อยขี้คร้านโจมเอานะคะ นั่นแหละข่อยก็เลยเอามาอย่างเดียวเดี๋ยวสิให้ทุกคนเบิ่งแต่ว่าเธอเอาไว้ถ้าไปขายของว่าซั่นว่า <laughs> ข่อยเลยอยากหัว นั่นแหละนะคะเดี๋ยวมากินมักส้มก่อนนะคะแล้วจั่ง มาลุ้นมาเบิ่งนะคะว่าเถ้าแก่เก่าเอาสมบัติอิหยังให้ข่อยนะคะ <laughs> ข่อยอยากหัว ของเป็นแนวตัดกระดาษมันหนักนะคะ ข้อยจมบ่ไหว นั่นแหละ ดีๆ อยู่ ข้อยก็คิดเสียดายนำก้น บ่รู้ว่าลาวเอาไปถิ่มหรือว่าลาวไปเก็บไว้บ้าน นี่ค่ะ คันได้กินแบบซี้ส้มๆ นะ มันก็จะเป็นโล่งๆ จักหน่อยนะคะทุกคน มื้อนี้ก็ข้อยสิไข้แฮง ข้อยเอาขยะมาถิ่มข้างนอกสองรอบ ข้อยก็ใส่หมวกอยู่ ใส่เสื้อกันหิมะอยู่นะคะ แล้วทีนี้ก็มาเก็บรถเข็นสองรอบอีก รถเข็นสินค้าเวลาลูกค้ามาซื้อของแล้วก็แก่ เขาก็เอาสินค้าไปใส่รถ เขาก็บ่เอาเข้ามาไว้จั่งซี้นะคะ ก็ได้ไปเก็บ นั่นแหละ แต่ก่อนน่ะข้อยบ่ได้เก็บจักเทื่อดอกค่ะ มีพนักงานแคชเชียร์ เวลาเขาจะเลิกงานเขาก็ไปเก็บ วันนี้เขาก็เลยมาบอกข้อยไปเก็บนะคะทุกคน นั่นแหละ สองรอบ ข้อยเลยคิดว่าข้อยไข้ขึ้นแต่ตอนที่ข้อยเอาขยะไปถิ่มแล้วนะคะ ขยะก็หลายหลายทุกคน พลาสติกที่เขามาพันตานะคะ พันตาก็คือเขาเอากระป๋องนั่นแหละ เอากระป๋องเบียร์ เอาขวดโค้กขวดหยังแล้วมาขายนะคะทุกคน แล้วทีนี้ถุงพลาสติกจั่งซี้ เขาก็เอามาถิ่มมายัดใส่นั่น แล้วพนักงานข้อยก็มีหน้าที่เก็บไปถิ่มนะคะ ถิ่มซุมื้อ ก็มีซุมื้อ หลายซุมื้อ เมื่อวานถิ่มรอบเดียว มื้อนี้เป็นวันศุกร์ เลยได้เอาไปถิ่มสองรอบ เพราะมันหลาย เพราะเมื่อวันเสาร์วันอาทิตย์ก็บ่มีคนเอาไปถิ่ม เขาก็ถ่าให้ข้อยไปทำงานวันจันทร์ ก็ได้เป็นคนเอาไปถิ่มนะคะทุกคน เอาละ แต่ว่าขนาดข้อยไข้ๆ ข้อยก็เฮ็ดงานหนักคือเก่า มื้อนี้จมของ กล่องมีแต่กล่องหนักๆ ทุกคนมื้อนี้ จนว่าแอวข้อยปวด แอวข้อยลั่นเลยค่ะทุกคนมื้อนี้ โอ้ย นี่ล่ะค่ะ เฮ็ดงานตอนเฒ่า เฮ็ดงานหนักตอนเฒ่า พนักงานอยู่หั้น เขาก็อายุยังน้อยนะคะทุกคน มีพี่คนไทยที่อายุหลายกว่าข้อยนะคะ ลาวได้ 60 ปี ข้อยก็ 54 ย่าง 55 แต่ว่าลาวน่ะก็บ่ค่อย ลาวบ่จมของหนัก ลาวก็เฮ็ดงานแคชเชียร์ แล้วก็ถึงลาวจะเติมของ ลาวก็เลือกเอาตั้งแต่อันเบาๆ จั่งซี้นะคะทุกคน เป็นเติมขนม ขนมจั่งซี้นะ ขนมพวกชิป พวกมันฝรั่ง หรือ กระดาษทิชชู่ หรืออิหยังที่มันเบาๆ จั่งซี้นะคะ นั่นแหละ แต่ว่าข้อยก็เลือกบ่ได้เด้อค่ะทุกคน เพราะว่าเพิ่นน่ะเติมของเบาไปเบิดแล้ว บัดนี้ข้อยก็ต้องเติมของหนัก นั่นแหละ เราก็จะเลือกบ่ได้ แต่เพิ่นน่ะ เวลาของเบาเบิด เพิ่นก็ไปเฮ็ดหน้าที่อื่นจั่งซี้นะคะ เพิ่นก็จะไปแบบว่าไปเช็คสินค้าที่ใกล้จะหมดอายุจั่งซี้ แล้วก็จะเอามาขายจั่งซี้นะคะทุกคน นั่นแหละ เอา ใกล้สิได้ออกแล้วล่ะ อดเอา 2 เดือน อีก 2 เดือนนะคะ ตั้งแต่เถ้าแก่ใหม่ยังทันได้มา ข้อยก็เคยคิดว่าข้อยจะทำงาน <coughs> จนเกษียณจั่งซี้นะคะทุกคน แต่ว่ามีช่วงหนึ่งที่ข้อยป่วยดู๋ๆ ข้อยก็คิดว่าอาจจะทำงานจนฮอดอายุ 60 ปีจั่งซี้นะคะ นั่นแหละ แต่พอเถ้าแก่ใหม่มา ตอนแรกก็คิดว่าแม่นจะบ่ได้ออกจากงานนะคะ เพราะว่าเพิ่นเคยซ่อยข้อย ตอนที่ข้อยมีปัญหากับเถ้าแก่เก่า ที่ข้อยเบิดสัญญากับอาระเบียกับกรมแรงงานนะคะ แล้วเถ้าแก่เก่าข้อยก็เลยว่าจะจ้างข้อยแค่ 50% แล้วเพิ่นน่ะก็เลยเข้ามาซ่อยข้อย โดยโทรไปหาอาระเบียนะคะ เพราะว่าพี่คนไทยแกน่ะไปหาคนไทยคนหนึ่งหมู่เพิ่นนะคะ จะเข้ามาฝึกงานแล้วก็มาทำงานให้เถ้าแก่จ่าย 20% แล้วให้อาราเบียจ่าย 80% คือจั่งสมัยที่ข่อยฝึกงานนะคะทุกคนนั่นแหละ แล้วบัดนี้เถ้าแก่ใหม่คนนี้แหละ ที่ลาวเคยซอยข่อยนั่นแหละค่ะ ข่อยเลยคิดว่าข่อยคงจะบ่ได้ออกจากงาน เพราะว่าเพิ่นน่ะเคยซอยให้ข่อยได้ทำงานต่อจั่งซี้นะคะ แล้วทีนี้ร้านค้าน่ะ พอเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะคะทุกคน ออเดอร์ที่เคยได้เฮ็ดเบิดมื้อเบิดเว็นก็บ่ได้เฮ็ด ก็เพราะว่าลูกค้าเก่าน่ะ เพิ่นรู้จักกับเถ้าแก่คนเก่านะคะทุกคน พอเปลี่ยนเถ้าแก่เขาก็บ่มาสั่งของนะคะ เขาก็ไปสั่งหม้องอื่นจั่งซี้นะคะทุกคน แล้วทีนี้ยิ่งเถ้าแก่เก่าน่ะไปบอกลูกค้าที่โทรไปหาเพิ่นโดยตรงนะว่านานาก็จะบ่ได้ทำงานตรงนี้แล้วจั่งซี้นะคะ นั่นแหละก็เลยเฮ็ดให้มีออเดอร์น้อยลงพร้อม แล้วก็เคยเฮ็ดอาหารขายนะคะ ขายในร้าน เพิ่นก็เอาของอีกามาขายโดยตรงนะคะทุกคน เพราะเพิ่นอยากให้ข้อยนะทำงานทำความสะอาด แล้วก็จัดเรียงสินค้า คือหมายถึงว่าให้เฮ็ดงานแบบนี้เลยนะคะ นั่นแหละ แล้วทีนี้ข้อยก็บ่เป็นแคชเชียร์ ข้อยก็บ่เป็นไปรษณีย์ ข้อยก็บ่เป็นเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะคะ ก็เลยข้อยถือว่าข้อยน่ะจะบ่มีประโยชน์เลยก็ว่าได้นะคะทุกคนนั่นแหละ บ่คือตอนสมัยเถ้าแก่เก่าอยู่นะคะ เพราะว่าเถ้าแก่เก่าอยู่ เพิ่นจะบ่ให้ข้อยนะแทบจะบ่ได้มาเฮ็ดของข้างนอก ถ้าหมายถึงว่าถ้าออเดอร์บ่เสร็จจั่งซี้นะคะ แม่นออเดอร์เสร็จก็ต้องทำความสะอาดในครัว แล้วก็ให้มาเช็กเบิ่งว่าของขายหน้าร้านนะใกล้จะหมดหรือเปล่า แล้วขนมปังเหลือน้อยเหลือหลายจั่งซี้นะคะทุกคนนั่นแหละ แต่ว่าข้อยก็ได้มาเติมของคือเก่านะคะ เพราะว่าพนักงานน่ะวุ่นวายกับหน้าที่ของเขาจั่งซี้นะคะ เขาก็มาบอกข้อยไปเติมคือเก่า ข้อยก็ต้องแล่นหน้าแล่นหลังคือเก่า ตอนเถ้าแก่เก่าอยู่ข้อยก็แล่นหน้าแล่นหลัง เพราะว่ามันหลายหน้าที่นะคะทุกคนนั่นแหละ พอเถ้าแก่ใหม่มานี่บ่ได้แล่นหน้าแล่นหลังค่ะทุกคน เฮ็ดงานเติมของยกของหนักอย่างเดียวนั่นแหละ เพราะว่าออเดอร์น้อย แล้วตอนเถ้าแก่เก่าอยู่ หน้าเทศกาลวันคริสต์มาสปีใหม่เนี่ย แทบจะบ่ได้กินข้าวเที่ยงเลยค่ะทุกคน ออเดอร์หลายๆ กินกล้วยหน่วยเดียว ยืนกิน บางครั้งได้ไปเฮ็ดฮอดวันเสาร์วันอาทิตย์ ออเดอร์หลายครับ นี่แหละค่ะ เพิ่นก็เลยต้องปลดพนักงานนะคะ พนักงานคนที่เฮ็ดงานสุดท้าย มื้อสุดท้ายที่ผ่านไปนะคะทุกคน แกก็เขียนเข้ามาในกลุ่มของพนักงานนั่นแหละ แกก็เขียนจนข่อย <laughs> แบบว่ารู้ตนแกนะคะ แหละ เขียนขอบคุณ ขอบคุณที่ทุกคนน่ะเป็นเพื่อนที่ดี จั่งซั้นซี้ แกก็เขียนไปนะคะทุกคน นั่นแหละ แต่ว่าพนักงานอีกคนหนึ่งน่ะ แกมีอายุงานเกินข่อย 2 ปี คือแกทำงาน 10 ปีแล้ว แกจะได้ทำงานต่อถึงวันที่ 17 พฤษภานะคะ 5 เดือน ทุกคน ข่อยกินนั่นส่วงแหน่แล้วนะคะ ข่อยสิให้ทุกคนเบิ่งว่าเถ้าแก่เก่าลาวเอาสมบัติอิหยังให้นะคะ <laughs> เบิ่งค่ะทุกคน ทายดูว่าแม่นหยัง ตาชั่งค่ะทุกคน อันนี้ตาชั่งอยู่ในร้านที่เพิ่นน่ะ เอาไว้ถ้าชั่งกล้วยนะคะทุกคน แล้วเถ้าแก่ใหม่น่ะเพิ่นเลยเอาออก เอาออกเพราะว่าเขาเอาไปชั่งอยู่แคชเชียร์นะคะ ที่เถ้าแก่เก่าลาวเอาไว้หม่องชั่งกล้วยก็เพราะว่าบางครั้งลูกค้าน่ะอยากชั่งเบิ่งว่าจะเอาจักหน่วย เอาหน่วยสองหน่วย สามหน่วย แล้ว มันราคาเท่าใดมันได้จักกิโลจั่งซี้นะคะเพิ่นก็เลยไปค่ะบัดนี้นะเถ้าแก่ใหม่เอาออกเบิดนะคะทุกคนนั่นแหละทีนี้เถ้าแก่ใหม่แล้วเถ้าแก่เก่าเลยว่าเธอเอาบ่นะเอาไว้ถ้า เธอคือว่าเธอสิปลูก อิหยังก็ถั่วขายเธอก็เอาไว้ถ้าสั่งตัวว่าซั่น <laughs> แต่ว่าทุกคนมันอันใหญ่มันต้องห้อยนะคะนี่มันต้องห้อยนี่ นั่นแหละเอาอันนี้ค่ะทุกคนนี่ <laughs> ห้อยนะอันบ่ใหญ่แต่ว่า อาจจะเวลาจะสั่งนะใส่เป็นถุงนะคะทุกคน <laughs> เธอน่ะบ่ต้องไปซื้อสั่งเธอใส่สั่งนี่เลยว่าซั่นค่ะทุกคนนั่นแหละแล้วก็มีสองของอีกหลายอย่างอยู่นะคะแล้วบอกข่อยเลือกเอาแต่มันมีแต่อันหนักๆข่อยก็เลย บ่เอาแต่ว่าข่อยเสียดายแนวตัดกระดาษนะคะแต่มันหนักแฮงแล้วบัดนี้รถข่อยก็จอดอยู่ข้างนอกพุ่น นั่นแหละแล้วหิมะก็ตกนะคะพายุหิมะก็ตกข่อยเลยเอาถึงแต่สั่งคิดเสียดายแนวตัดกระดาษอยู่ค่ะทุกคนคันซื้อใหม่นะก็ราคาแพงเราเอามาบ่ได้ใช้ก็ได้นะคะนั่นแหละเอาไว้ถ้าขายเป็นของเก่าก็ได้ <laughs> แม่นบ่ทุกคนนั่นแหละ นะคะนี่แหละได้สมบัติจากเถ้าแก่เก่านะคะ นั่นแหละค่ะ คันแม่นอันน้อยเป็นตาชั่งตั้งโตนี่คือสิดีค่ะทุกคนแต่ว่านี่ก็ดีเวลาสั่งเดี๋ยวให้พ่อใหญ่หาหม้องห้อยเวลาข่อยขายอัน อิหยังก็ล่ะขายถั่วลันเตาขายหยังจั่งซี้เอามาสั่งนะคะนั่นแหละ <laughs> โอ้ยเป็นไดคะทุกคนนั่นอยู่เทิงหน้าเทิงหลังอะค่ะ โอ้ย นี่แหละค่ะที่สมบัติเถ้าแก่เอาให้นะคะ <laughs> ค่ะทุกคนคะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะมื้อนี้ก็มาบอกให้ทุกคนฟังว่าอาการข่อยไข้บักแฮงเลยนะคะ ย้อนตาก พายุหิมะมื้อนี้ล่ะค่ะเพราะว่าออกไปถิ่มขยะก็สองรอบออกไปขนรถเข็นก็สองรอบนะคะนั่นแหละถึงแม้ว่าจะใส่หมวกใส่หยังแต่มันหนาวแล้วก็เป็นพายุนะคะคันเราอยู่ข้างนอกโดนจั่งซี้มันก็ ป่วยนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับกำลังใจที่ส่งมาให้มาดามบ้านนอกนะคะเอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย